สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 เบตาดีน ครอบคลุมการฆ่าเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อรา ด้วยตัวยาโพวิโดนไอโอดีน ซินไฉฮัว ผู้นำแห่งวงการซักแห้ง รายแรกของประเทศ วีกิฟต์ ยาน้ำแผนโบราณ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ เครื่องดื่ม เอ็มสตอร์ม สดชื่นขั้นเทพ
บรรดาค่ายมือถือนะครับก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับหลังจากที่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็มีคนส่ง เอส เอ็ม เอส ต่างๆนะครับรวมไปถึงการใช้ยอด Data นะครับอย่าง เอ เอส เอ นะครับบอกว่ามียอดใช้เพิ่มมากกว่าเดิมถึง สาม เท่าตัวครับ ทางผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการอาวุโสส่วนงานผลิตภัณฑ์ดิจิทัลบริษัท เอ เอส คุณปัทนาลีลพนังนะครับบอกว่ายอดการใช้ Data ของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับมาค่ำคืนที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับเติบโตขึ้นกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สาม เท่าตัวเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ส่วนหนึ่งนะครับมาจากความพร้อมของเครือข่าย สามจี ที่ครอบคลุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ยอดส่งข้อความผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับปีนี้ลดลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับที่มีคนใช้ เอส เอ็ม เอส ในการส่งข้อความน้อยลงไปตามลำดับนะครับในปีนี้นะครับ เอ เอส บอกว่าได้จัดรถโมบายเคลื่อนที่ในการรองรับการใช้งานตามจุดต่างๆที่มีอีเวนต์ใหญ่ๆอยู่แล้วก็สามารถรองรับการใช้งานในช่วงที่มีการใช้หนาแน่นได้นะครับ ในขณะที่ส่วนของ ดี แท็ก เองนะครับทางผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาด คุณประกรณ์พรรณเชษฐ์นะครับบอกว่าสถิติที่นิยมการใช้งาน Data หรือว่าอวยพรปีใหม่ออนไลน์สูงที่สุดนะครับก็คือ ช่วงเวลา สามทุ่มสิบห้า ถึง สามทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้แล้วก็มียอดใช้งานสูงที่สุดนะครับในช่วงเวลานะครับ ช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับอยู่ที่ประมาณสองล้านหกแสนรายด้วยกันโดยปีนี้นะครับมีการใช้งาน Data เพิ่มสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ ดี แท็ก เอง โดยผู้ใช้งานก็นิยมอวยพรนะครับผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ที่เพิ่มสีสันและก็ความน่ารักในการส่งข้อความมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นการอวยพรผ่าน ไลน์ นะครับโดย ดี แท็ก เองก็เปิดให้ดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ ไลน์ ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีโดยยอดผู้ใช้งาน ไลน์ เข้ามา add friend ผ่าน ดี แท็ก Official Account นะครับเพื่อดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์แล้วนะครับมากกว่า สิบ ล้านรายด้วยกันสำหรับการอวยพรผ่าน เอส เอ็ม เอส ปีนี้มียอดประมาณ สามแสน ข้อความ แล้วก็ยอดอวยพรผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับมีประมาณ สิบสามจุดแปด ล้านข้อความ โดยมีการใช้งานหนาแน่นที่สุดนะครับก็คือช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งของเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ โดยบอกว่าพฤติกรรมผู้ใช้มือถืออวยพรปีใหม่ปีนี้นะครับเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนตามทิศทางของผู้ใช้งานทั่วโลกที่นิยมอวยพรผ่านสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตด้วยแอปพลิเคชันที่ใช้ติดต่อสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ WhatsApp Instagram Twitter หรือว่า Google Plus นะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ดี แท็ก ก็บอกว่าได้เตรียมพร้อมโครงข่ายโดยจัดทีมงานพิเศษดูแลเครือข่ายการใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพิ่มการมอนิเตอร์ในพื้นที่การใช้งานปรับพารามิเตอร์นะครับให้เสาส่งสัญญาณรองรับพื้นที่การใช้งานที่หนาแน่นให้ดีที่สุดแล้วก็เพิ่มปริมาณการรองรับตามแผนในแต่ละจุดของพื้นที่ที่ใช้งานหนาแน่นในช่วงเทศกาลนะครับแล้วก็มีการส่งรถโมบายเพิ่มขยายช่องสัญญาณรองรับการใช้งานเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ทำให้ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาไม่ค่อยจะมีปัญหามากเท่าไหร่สำหรับบรรดาค่ายมือถือในบ้านเรานะครับ ขณะเดียวกันนะครับนายกกิติมศักดิ์ของสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับออกมาเปิดเผยครับว่าประเทศไทยอาจจะทวงแชมป์ส่งออกข้าวนะครับจากนานาชาติโดยเฉพาะอินเดียและก็เวียดนามได้ค่อนข้างยากนะฮะขณะเดียวกันปีนี้ก็เชื่อมั่นครับว่าการส่งออกข้าวจะดีขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านห้าแสนตันครับ นายกกิติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นะครับบอกว่าการส่งออกข้าวในปีนี้นะครับคาดว่าจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วที่ส่งออกได้แค่หกล้านหกแสนตันโดยขยายตัวเป็นการนะครับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่เจ็ดล้านห้าแสนตันเพราะว่ามีความต้องการซื้อข้าวมากขึ้นโดยเฉพาะจากจีนแล้วก็ฟิลิปปินส์แต่ก็เชื่อนะครับว่าประเทศไทยก็คงยังไม่สามารถทวงแชมป์การส่งออกข้าวอันดับหนึ่งคืนมาได้ โดยอันดับหนึ่งปีนี้นะครับก็น่าจะเป็นของอินเดียที่ยังมีผลผลิตส่วนเกินและก็สต็อกข้าวส่วนหนึ่งที่จะต้องผลักดันในการส่งออก ประกอบกับว่าเวียดนามนะครับมีผลผลิตข้าวที่ดีขึ้นในขณะที่ลูกค้าก็มีความคุ้นชินกับข้าวของเวียดนามมากขึ้นแล้วก็ข้าวของเวียดนามก็มีราคาถูกกว่าข้าวไทยนะครับขณะเดียวกันตลาดข้าวหอมมะลิในฮ่องกงสิงคโปร์และก็มาเลเซียตอนนี้นะครับก็ถูกเวียดนามตีตลาดได้มากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ปีนี้ก็อาจจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ประเทศไทยนะครับจะมีปัญหาในการส่งออกนะครับเพราะว่าราคาเราสูงกว่าเขาและตอนนี้อย่างที่มีการให้ข้อมูลนะครับว่าบรรดาลูกค้าส่วนใหญ่ก็คุ้นชินกับข้าวจากประเทศเวียดนามแล้วก็อินเดียมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอินเดียและเวียดนามก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีการส่งออกข้าวในช่วง สองสาม ปีให้หลังนะครับมากขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็สามารถแซงบ้านเรานะครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้โดยเฉพาะของอินเดียนั่นแหละฮะ ขณะเดียวกันนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลชุดนี้นะครับเป็นจุดขายที่หนุนให้พรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้นะครับสามารถที่จะเอาชนะพรรคอื่นๆได้นะครับแต่เมื่อมีการดำเนินโครงการจริงๆแล้วนะครับก็เป็นปัญหารุมเร้ารัฐบาลแล้วก็มีคำถามตามมาค่อนข้างเยอะสำหรับโครงการนี้นะครับคำถามที่ว่านี้มีอะไรบ้างนะครับไปติดตามรายงานได้จากโต๊ะข่าวเศรษฐกิจครับ ถือเป็นการปิดฉาบมหากาพย์โครงการรับจำนำข้าวที่ดำเนินมากว่าสองปีนับตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาบริหารประเทศของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร จนถึงวันที่ประกาศยุบสภา ซึ่งคาดว่าโครงการรับจำนำข้าวนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของโครงการนี้ ที่จะครบกำหนดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งที่ผ่านมาดูเหมือนว่าโครงการนี้สร้างความบอบช้ำให้กับรัฐบาลนับตั้งแต่วันแรก โดยล่าสุดต้องเผชิญกับเงินที่แทบไม่พอจ่ายให้กับชาวนาที่นำข้าวมาเข้าโครงการ โดยธกสเปิดเผยว่า เหลือเงินจ่ายให้กับชาวนาแค่ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท ซึ่งพอจ่ายได้แค่สิ้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเท่านั้น ที่มาของปัญหาสภาพคล่องหนีไม่พ้นการบริหารจัดการที่ไร้ประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการระบายข้าว ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้กระทรวงพาณิชย์ออกมาระบุว่า ข้าวเปลือกที่รัฐบาลรับจำนำมารวมสองปีมีทั้งสิ้น สี่สิบสี่จุดสองสอง ล้านตัน ซึ่งแปรสภาพเป็นข้าวสารได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ล้านตัน แม้กระทรวงพาณิชย์จะให้ข้อมูลว่าระบายข้าวผ่านการทำสัญญารัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี รวมถึงช่องทางอื่นๆอย่างตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้า จนเหลือสต็อกข้าวสารที่ไม่มีภาระผูกพันแค่ สิบ ล้านตัน แต่ก็เป็นคำถามว่าแล้วเงินที่ได้จากการระบายข้าวหายไปไหน และที่สำคัญขายในราคาต่ำเกินไปเมื่อเทียบกับราคารับจำนำหรือไม่ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือการที่คณะอนุกรรมการไต่สวนกรณีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวและการระบายข้าวแบบ จี ทู จี ของปปช.ชี้มูลว่าการขายข้าวในลักษณะที่ว่า ในสมัยอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์บุญทรงเตริยาภิรมย์เป็น จี ทู จี ของปลอมยิ่งทำให้เห็นภาพการทุจริตชัดเจนมากขึ้น โดยในยุคนั้นเต็มไปด้วยคำถามจากบุคคลภายนอก แต่อดีตรัฐมนตรีบุญทรงปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดของสัญญา โดยให้เหตุผลว่าต้องเก็บเป็นความลับ จนมาถึงยุคของรัฐมนตรีนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลที่มีการอ้างถึงการขายข้าว จี ทู จี กับจีนบ่อยครั้ง ซึ่งยังไม่สามารถตอบได้ชัดเจนว่าจะระบายได้ตามที่เคยพูดคุยไว้หรือไม่ ขณะเดียวกันก็เกิดกระแสรุกไล่ถามหายอดขาดทุนโครงการนี้จากรัฐบาล เมื่อหม่อมอุ๋ยหม่อมราชวงศ์ปรีดีธรเทวกุล อดีตผู้ว่าแบงค์ชาติและอดีตรัฐมนตรีคลังออกมาประเมินยอดขาดทุนในโครงการว่ามีถึง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาทในสี่รอบการผลิตที่ผ่านมา ใกล้เคียงกับพี่ผลสรุปของคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวที่มีรองปลัดกระทรวงการคลังสุภาปิยจิติเป็นประธานที่ระบุว่า ขาดทุนปีละ สองแสน ล้านบาท ในขณะที่กระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าการขาดทุนไม่น่าเกินปีละ หนึ่งแสน ล้านบาทเท่านั้น ทำให้คำถามตีกลับมาที่รัฐบาล กระทั่งมีการมอบหมายให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีวราเทพรัตนากรชี้แจงว่า ความแตกต่างของตัวเลขขาดทุนมาจากหลักคิดทางบัญชี ที่กระทรวงพาณิชย์ใช้ราคาต้นทุน และยึดหลักว่า ถ้าข้าวในสต็อกยังไม่ขายก็ไม่ขาดทุน ส่วนชุดคณะอนุกรรมการปิดบัญชี รวมทั้งของหม่อมอุ๋ยและ ที ดี ไอ ยึดหลักราคาตลาด และประเมินมูลค่าที่หายไปจากข้าวเก่าเก็บเข้าไปด้วย อีกหนึ่งประเด็นที่ยังไร้คำตอบที่ชัดเจนคือ ภาครัฐใช้งบประมาณไปแล้วเท่าไหร่ ล่าสุดเมื่อเริ่มโครงการรับจำนำปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งครม.มีมติให้ใช้วงเงิน สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท มีเสียงท้วงติงจากหลายฝ่ายออกมาดังๆว่า รัฐบาลใช้เกินกรอบวงเงินที่กำหนดไว้ ห้าแสน ล้านบาท โดยตัวเลขที่ระบุคือ เจ็ดแสนแปดหมื่น ล้านบาท ซึ่งก็จะมีผลต่อการรักษาวินัยทางการคลังแน่นอน ขณะเดียวกัน คณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวที่มีรองปลัดกระทรวงการคลังสุภาปิยจิติเป็นประธาน ได้สรุปตัวเลขที่รัฐบาลใช้จ่ายกับโครงการรับจำนำข้าว สอง ปีที่ผ่านมา หรือปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า และปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก คิดเป็นวงเงินรวมทั้งสิ้น หกแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แต่ประเด็นเดียวกันนี้ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์นิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลออกมายืนยันว่า รัฐบาลยังคงยึดกรอบที่กำหนดไว้ ห้าแสน ล้านบาท และมั่นใจว่าเมื่อระบายข้าวออกไปจะมีรายได้คืนให้กับธกส.สิ้นปีที่ผ่านมา และก็บอกว่าวงเงินที่ใช้ในโครงการรับจำนำข้าวเป็นไปตามมติครม.แน่นอน นี่ยังไม่นับรวมข้าวถุงที่ถูกเปิดโปงล่าสุด และเสียงเตือนจากหน่วยงานต่างชาติ รวมถึงสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับโลกที่เริ่มส่งสัญญาณปรับลดอันดับเครดิตของประเทศไทย ดังนั้นหากรัฐบาลชุดนี้กลับมาบริหารประเทศอีกครั้ง และขุดเอาโครงการนี้ขึ้นมาปัดฝุ่น ก็เป็นที่น่าจับตาว่าโครงการนี้จะยังคงเป็นโครงการที่ชาวนารวมถึงประชาชนส่วนใหญ่ต้องการอีกหรือไม่ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ